โหบ่ไก่
ได้
คือดังดีแท้
ได้ มันมีหยังกิน
โอ้ดังดีแท้บ่ไก่ดิ
แน่นี่
มื้อนี้ได้ได้ยังแน่แล้วมื้อนี้นะ
โอ้ยยังบ่ได้ยังอยู่คันสิมาจำแจวอยู่ดีบ่
เออนี่เด้เพิ่นมาอุ่นท้องน้ำแจ่วบ่ไก่เอามานี่แหละ
หลาย
หอมคักเลยทุกคนเนี่ย
เป็นตาแซ่บเลย
เป็นตาแซ่บคักเลย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มันสุขุสุคน อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอลเด้อทุกคน ก่อนอื่นก็ขอขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงหวังว่าจะมีคอมเมนต์เป็นห่วงอยู่นะ เฮาหลงทางนะตอนนี้ยังบ่ฮอดแคมป์ได้ แต่ว่านกคอมันล่อเฮานะมันห้องไกลๆนี่เดี๋ยวเฮาจะไปจัดการมันเบิ่ง
สิบ่ฮอดแคมป์อย่างเฮาต่อต่อนกนี่แหละ
อ่ะ
คันเฮาตั้งเมื่อนะเฮาน่าจะฮอดอยู่
เดี๋ยวลอง แมนแต่ว่า
หรืออาจจะฮอดแต่เว้น
เดี๋ยวลองต่อมันก่อนจุดหนึ่งนะขอละจุดเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าคอยชิมานบ่เดี๋ยวตาหนวดเพิ่นสินั่งท่าอยู่นี่นะ บ่ได้ทุกคนมีแต่เดินทางกลับก่อนบัดนี้ เดี๋ยวมันจะค่ำนะ ตอนนี้สามโมงแล้ว สามโมงแล้วยังบ่ทัน เห็นห้อยทางกลับเลยนะ แต่ก็สิเลาะ ลำๆไปเบิ่งบ่งเก่าเฮาหั่นแหละ โอ้ย มีแนวกินนะ
หลาย
หอมคักเลยทุกคนเนี่ย
เป็นตาแซ่บเลย
เป็นตาแซ่บคักเลย ยังบ่เห็นหมากมันอยู่ถึง เห็นแต่ น่าจะกระหอกเนาะกระหอกตัวมันปกปากปกปากมือเช้านะ
อืม ยังกินยังใหม่อยู่
คักครับ โอ้เป็นตาจะกัดเด้เนาะ
เป็นตาสิแซ่บ หอมคือแบบ คือหวานๆ
หอมมันหวาน กินมันซื่อๆว้าเถอะ อยากเด้ทุกคนเลย ว้าทุกคน ตอนนี้ สามโมงป้ายแล้วสิฮอดสี่โมงแล้วนะ จุ่มเฮาเนี่ยยังหลงอยู่ จักสิฮอดหรือบ่ฮอดทุกคนเลยมื้อนี้ คันเบิ่ง โอ้โต หลงคักอะลีมื้อนี้ เมื่อยละ ยังบ่ได้กินข้าวเลย กินแต่นกหั่นแหละ สาหัสอะลีทุกคนเลย ฮอด
ข้างในบ่ล่ะ
คอยว่าซอยนี้บ่อนเฮา
ข้างในคือข้างนี้เนาะ
แม่น
เฮาลองนำไปพี่เพิ่มเติมเดี๋ยวมันบ่นั่นเฮาย่างกลับคืนมันลงซอยนี้เนาะ
แม่นแม่น
แสดงว่า
ไปซอยนี้แหละไปลุย จะได้ก็ให้มันฮอดก่อนค่ำทุกคนบ่ได้ชนหยังแล้วบัดนี้ฮะนกหนูก็ฮอกกระแตบ่ได้ชน หยิบผ้าเมื่อ คันค่ำนี่เสือโอ้ยันลอยแล้วก็ ย่างก็ยันบ่ไหวแล้วก็ อันกินก็บ่ได้เด้ อันกินเฮาก็กินหมดเลยเด้ หลอดอุโมงค์อีก อุโมงค์สลาม โอ้ตัว ตอนเข้ามานะทุกคน เข้ามานะเขาอ้อมไปนี่บ้าใกล้ๆหนึ่ง เพราะว่าเห็นสลามมันจำเลยดิ คลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่หลงป่าเต็มๆเลยนะ บอกได้เลยทุกคนเลย
มีคนชวนเก่าเฮาเข้ามา
ก็มีคนชวนเขามานะ ไม่อันนี้เขาตัดยังเป็นยางอยู่เลย
ซึ่งเฮา
อืมตั้ง
บ่มีแนวตัด
เฮาบ่ได้ตัดเฮาบ่มีผ้าเนาะ อืม อืมเขาตุ้ยมาเมื่อกี้นี้ เนาะ
คนอยู่แถวนี้จ้ะ
เห็นห้อยก็เจ้าตัดอยู่นะ ตัดใหม่ๆนึงน่าจะตุ้ยทางอะไร ไม้ไหม
ตามตามตุ้ยขึ้นไป
เช็ดไปทางใหม่
ก็คนที่กันที่ตุ้ยไว้
ว้าโชคดีแน่น้อยหนึ่ง มาถือห้อยเก่าแล้ว กับปนวดเฮาจากสิฮอดจากโมง
บ่ แถวนี้แถวนี้อ่ะมันพอจื้อคร่าวๆอยู่ ตัวบ่มั่นใจที่จื้อนะตัวจากนี้ไป
เออ
จากกกบกที่มันมีห้องน้ำจากหันไปนะ มันสับสนแถวนั้นน่ะ เฮาย่างวนไปวนมาแถวนั้นทางมันบ่เป็นตุยแบบนี้เด้
เออเอา ตอนนี้ก็ ไก่สิได้กลับแคมป์แล้วทุกคน โคตรดีใจเลยนะ ดีใจกะแสดงอาการหลายบ่ได้ทุกคน มันเมื่อยแห้ง แต่ว่ามาฮอดจุดที่ว่าเฮาจื้อเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันนี่ก็มีแต่เลาะลงไปนี่ อีกบ่กี่ร้อยเมตรก็จะฮอดที่พักเขาแล้ว โอ้โหโคตรดีใจเลยทุกคนเลย แต่ว่าดีใจหลายบ่ได้เมื่อย โอ้ ไป พูดแหละเมื่อเบิ่งน้ำกันอยู่แคมป์พูดแหละทุกคนเลยหิวข้าวกับปันนะ ฮอดแคมป์แล้วทุกคนเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้วบานนี้ แต่ว่าเงียบๆนะ แคมป์เฮาเงียบๆมื้อนี้ สงสัยออกไปแล้ว แต่ว่าไฟนี่ยังใหม่ๆเลยนะ น่าจะไปบ่หึง น่าจะหาก็ออกไปนะ ฮอดแคมป์แล้วฮอดที่พักเฮา เดี๋ยวมาเบิ่งสำรวจเบิ่งอันกินก่อนทุกคนหิวข้าวแห้งเลย บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮามานยังนะ แต่ว่า ยังบ่ทันหาครับนี่ มากันหลักฐานนะ หลักฐานคาตาเลย กูย บ่ว่าดอกต้มหอยลวกหอยกินช่องช้ำหน่วย โพดแล้วนี่เสอะ
ยัง
ฮะ พี่ชอบประเทศเนี่ย ฮะ เป็นยัง เขาฉลุมวยบ่
จังไร
บ่บ่ฉลุแล้วมันเป็นหวดเนาะ
คือเขาจะขึ้นเห็นปะ
เออเขาแต่คืนนี้ เบิ่งสำรวจเบิ่งอันกินก่อน
มึงเขามึงเขามึงน้ำก่อนปูก็ตารถปู
เออเขาจะมีอยู่
หนึ่งให้อยู่บ่ละ
จุดยากันยุงโอ้ย นี่อาหารเขาว้าวแล้วตะหนวดเลย
กันยุ่ง นี่ยัง
นี่ เห็นบ่นี่
ลวกงอดขันแคน
ก็กูจงให้เฮาอีกนี่ เห็นบ่
ตามแจว
โอ้ย คือชิแมนเมื่อยทาเฮาแล้วก็ ไปแหละ เดี๋ยวเขาก็ยังอุ่นๆอยู่ เมื่อทีมงานเฮาพากิน ปกติบ่เคยกินได้อันขึ้นมาผู้นี่หอยนี่มีแต่เก็บเมื่อแต่ว่ารอบนี้เฮาจะกินนะ
เพราะว่า
เพราะว่าบ่มีอันกินแล้วทีมงานกันเด้ทีมงานก็จำแจวคือกันเอา เอามาจำอุ่นเครื่องก่อนหน่อยนึง เนี่ยเฮากลับมาตำแจวเพิ่มนะ แล้วก็กินกับหอยนั่นแหละ กินข้าวแล้วก็นั่งพักจัก จักหาจักสิบนาทีก็ จะได้ไปหาแนวกินแรงแหละเพราะว่าทีมงานไปแล้วจะเป็นห่วงเฮาหรือบ่นะ
ไปหาเฮาบ่หรือว่าอะไร
คือสิ เออคือสิขึ้นจากหาอย่างเดียวนะปู้ไปทางไหนเฮ้ ได้ลงป่าทุกคนนะ สาหัสอะไร ป่าแถวนี้มันโมเมนแถวเขตเฮานะเฮาบ่คุ้นปานใด ตอนนี้ได้ยินเสียงรถมาทุกคน น่าจะเป็นเสียงรถเบาไก่นะ น่าจะเสียงรถเบาไก่ทุกคนได้ยินเสียงรถมาตรดตรดอยู่พุ่นนะ โหเบาไก่
ได้
คือดังดีแท้
ได้ มันมียังกิน
โอ้ดังดีแท้เบาไก่ดิ
มียังกิน
แล้ว
คันบ่มีอะไรสิลบไหนได้
<laughs> โอ้
คันบ่มีอะไรสิลบเมื่อ
โอ้เบาไก่ดีดังดีเนาะ มาพ่อแจวมักเพชรโลด <laughs> ได้โอ้มันนี้มี
เดินมาเลย
ในพานทองสามานำเลย
เรียกปุ้งปุ้งปังอยู่แม่นบ่
พานใหญ่สบายดี
สบายดีทุกคน
ในพานทองสา
มาสบายอีกแล้ว
โอ้มากับบ่อไก่เนาะ
รวมทีมงานอีกแล้ว
กินข้าวมาแล้วบ่
ยังได้สองซองมึงจะได้เนี่ย
แจวมักเพชรบนตำชอง
มียังกิน กูดมให้เหลือกู ครับยังพันมา
ฮะ
ง่ายง่ายไปได้
จุคอยลงทางหากมาเดี๋ยวนี้
ฮักก็ฮอดคือกัน
ชุมอยู่ก่อนนะ แหงกว่าชุบคอย
จำเจว
อืม จับเจ้า
อยู่ก่อนเห็นกาวมาหอยซีหน่วยเลย
เออ เด็กการมังหอยจุคอยยังลายหน่วยเด้จุคอยนี่ นี่
อากูแต่กับอาบเนาะ
พาเนตกับบาแลมนะ คือสิเมื่อยท่าทีมงานแหละหากก็ออกไป
เออ
เออ
ไฟก็ยังชุมอยู่
มาเลย เห็นกองไฟอยู่
<coughs> มากินข้าวนำกัน
ไม่ละเฮ็ดนะ
คือสิบ่อยากแล้วเนาะ โอ้เอาเอามาตะนวดเอาอุ่น อืม มาแต่เฮือนจบเจือเนาะ มาจำแจวอยู่ผู้
เบื่อกินแล้วกินสินกินยังอยู่ในเฮือนแถวนี้ อะไรก็มา
อืมแนวนั่นหากคือผู้ถือมาเนี่ย
เอ้า เมียเพิ่นห่อให้อันนี้โอ้ย
โอ้โห
พวกนั้นเขา ไปจังได้เขาไปป่าเพิ่นสิอึดบ่ของกินว่ะ
โอ้โหก็เลยบอกมา
เลยบ่เอามา
อืม
พอมา มามันได้จำแจโอ้ยโอ้นั่นนี่เถือมาแล้ว
กูผู้อยู่ก่อนแห้งนักก็จุมคอยนี่หอยหาหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย
อืม
กับบาแหลม
คนละซองนั่นเนาะ
แล้วก็จงให้ได้อันนี้ฮะได้ชุบเบิ้นจงให้ได้อันนี้นะ
จงให้กินเลย
อืม หนักกว่าชุมเฮาอีก ชุมเฮาลงทางฮะโชคดีแล้วทุกคนเลย
ไปพระห้วยพระนี้บ่หรือไปพระห้วยพระนั้น
เอา
เห็นจะปะนี่
กินชำนี้ไปก่อนบ่ไก่
ต่อยชอดเดินครับ
นกหำบ่พลาดดอกมือละโตนะ
ในมือนะโด
อืมเมื่อเช้านี้สกอยก็ได้ตัวนึงแต่ว่าลงลงไปประมาณบ่ายแล้วก็เลยคั่วกินซะ ยันว่ามาบ่ได้นะ แล้วก็นำหาทางกลับปัดว่ามาได้นะ ก็เลยมาพ่อแจวกับหอยที่เก็บไปฮะละเก็บน้ำทางฮะละ เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิไปหาไม้ดอกนกนะ อ่ะ พักผ่อนจากเล็กจากหน่อยบัดนี้เฮาสิได้ไปต่อนกก่อนทุกคนรอบค่ำๆจากจุดหนึ่งสองจุดนะ
มัน
เข้าไปต่อนกคอกินนี่กับ
มันจังคุยซื้อแต่ว่า
บัวขาวซ้ำนะ
กรณีว่าล่มลงเสน้ำใส่ยังหันเนาะ
เดี๋ยวอัน
เออ อันนั้นแหละ
รอถาค่ำๆอย่านอนจังไปหาปลาทุกคน
เดี๋ยวเขาเจ็บ
เพราะว่า คือสิบ่ได้หยังเลยนะทีมงานกะ เขาพาเนตกับบ่าวแหลมจักไปทางใดบ่ฮู้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาปลาไว้ทา
บ่ได้
เดี๋ยวอันถ้าเบิ่งนำกันบัด ขึ้นมาแต่หาปลาแหละทุกคนเพราะว่าลงทางน้ำนี่อาจจะบ่ได้ถือกล่องไปนำนะ เพราะว่าเดี๋ยวอันกล่องเฮาตอนนี้มันหัวแล้วนะ บอลบีบมันหัวแล้วยันน้ำมันเข้า จะได้กะเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันบัดไปหาปูหาปลามาพุ่นละ
ใส่เลยนะ
เรียบร้อยเลย เมื่อกี้นี้เฮา
ไม่แต่ จะหน่อยยังไปย้ำ
อืมโอเคเมื่อกี้นี้เฮาไปต่อนกมาบ่ไกลเพิ่นก็ไปใส่ไว้ละจักใส่หลายใส่น้อยจักใส่หมดบ่หมดเบ็ดกะ
มันบ่ได้หมดนะ
ใส่บ่หมดอีก นี่คือ
ใส่ลายหลังอยู่ตีพอได้กินอยู่ตี
มัน เออนายชิปชิปไป
มาแล้วอันเคยใส่มองมันบ่ถูกแหละ
เออมองได้ซะมองบ่ได้ใส่บ่
มอง ใส่อยู่มอง
เออมองกระใส่ยังคายแน่ทุกคนเลยถ้าแม่นว่า ปลาเบ็ดบ่ถึกเบ็ดบ่ถึกปลากะ
มองถึงมองหน่อยได้ มองหน่อย
เออหน่อยก็ยังพอได้ ปิ้งได้แจวก็ยังคายแน่นะอ้าวเดี๋ยวท้าเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิได้คือว่าหรือบ่นะ
มาได้ยิ่งใกล้ๆก็ยิ่งแต่ตอนเช้าแล้ว
ตอนนี้ ทีมงานมาแล้วได้เขาบอแหลมกับพาเนตพากันไปเลาะพอดีฝนตกมากอะ เด้ ได้
ได้ของได้ของกินแรงอ่ะ
อันนี้ฮะ
เออมาใส่กับมัน แกงนก
โอ้ย
อัน
มาใส่แกงนก
เออ
โอ้ยแล้ว
วันถามหาอันทางออกแบบมันก็เลยเอามา
เออ
พอเจ้าไปแต่เช้าจนค่ำคิดว่าโอ้หาหมูมาบ่ไหวว่าจักว่ะบอกกับพานเนี่ย
จุ จุคอยจุคอยลงทาง
หามขานี่นะหามขา
แก่ขามาเกือบ
หามบุละสองขา
เกือบแม่นได้นอนอยู่ป่ากับตำรวจสองคนปู
เกือบเกือบนอน้ตากฝนเนาะ
เออโกยถ้านอนป่าเจอตากคนละลี
เออ
จากชีพชนปองไหน
นะ หากลับมากัยิงนกข้าวกันปืนบ่แตก
เจ้าอะไร
แก็บมันเปียกเบิดตรงอันมาใครมาเอาโอ้ยว่ะ
เอาก
กินฮอดูแก็บมันคุณเจ้าจะจอด
ไปกับไผ
ไม่ไปกับพันใหญ่มันเลย หากลับมามันงอยเห็นงกอยู่
เออ
ขอควานนี่
พ่อฟานอีก
พ่อพาน พากันนั่ง
ชุมเจ้าสองคนนะพ่อฟาน
นั่ง เออ
เอา
นั่งล้มกันแน่น
นั่งเงียบกันอยู่ด่านนะ
ดันหัวจอยนะ
ยางย่อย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 ผ่านผ่าน
โอ้
มันมันจะข้ามด่านบ่
มันขาม
ผ่านด่านอะไร
มันขามด้าน
กะกะพากันเบิ่งแต่ได้ได้ได้บ่ผ่านบ่
แล้ว แล้วไปห้ามปืนเลยนะ
เออผ่านแต่มันกระโดดย้วยแล้วบ่
พอคนนี้ พอคนนี้ไปนะก็คุ้นยางมาก แล้วแบบพอดีเห็นรถโตเลย มันเท้าป่า
บ่ได้บ่ได้ลัดบ่
เขาเบื้องคุณว่าเขาเบื้องคุณว่า ไปลัดหามันเห็น
เป็นได้มื้อเช้าเนี่ย งู
เก้า
<laughs> คือเก่า
คือเก่าได้ไร
คือเก้าพออยู่หมู่นะ
พ่ออยู่
เกือบได้ยิงเกือบ
เกือบซื่อๆบ่ได้ยิง
เกือบที่สุด
โอ้ยเป็นได้
โอ้จะนำห้อยเข้าไป พันแล้วมันดุดดุดดุดอยู่
อ๋อ
นำไปนำไปพอ ไปลาดหน้ามันมันคบกันแล้วไปลาดหน้ามัน
เออ
พอดีมันกลับคืนทางเก้า
โอ้
แนวหนังทาอยู่บนนั่นชึ่งฟังแต่ท่านน่ะได้ยิงเลยมันมามัน
หมูหมูจากโต้หากาเบิงกันนะ
หมูสามโต
โอ้โหหมูน้อย
หมูใหญ่นี่นะ
โอ
หมูสามตัวมันมีมันมีตัวใหญ่ไปนะสองตัวหมู
้ ถือว่าก็ได้พบได้พ่อแล้วเนาะ
ได้พอก็ได้ได้เจอ
แต่ แต่ว่า
เกือบได้ยิงถ้ายิงก็มีมั่นใจก็เลยว่าปืนยัดยิงนก
เออบัญญัติยิงนกนะพ่อหมู
เออ
บัญญัติยิงหมูนะยิงนก
เออ ยิงนกก็ได้แต่คนมัน
ยิงนกก็ได้แต่คน
คิดว่ามีเจอเพราะแล้วค่อยย้างลบมามันไปเจอห้อยมันทางทางไม่ไหม้เลยก็จะนั่มนั่มลงไปก็ได้หึงเลยเจอเลย
เออ แล้ว มือมือเพนนี่จุจะพากันกินยังมือเพนนี่
ผมเจ๊เอาแล้ว
มือเพนนี่พากันจำแจวเนาะ
แสดงว่าแสดงว่าขี้ไล่กว่าเฮาอีกเฮายังได้ปิ้งนกคอเฮานะ
เฮาลงปลาแต่ว่าได้ปิ้งนกคอได้เท่าไหร่ แต่บ่มีเข่า
เฮาได้กิน
เออ
ปิ้งบ่ได้กินเขา
เอาพุ่น ปลาบอกไก่ก็อยู่พูเกือบแม่นได้นอนอยู่ป่ามื้อนี้สองคนจุบคอย
เชิญมา ขอบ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 อยู่ยิน ตัวหนึ่งบัดอยู่ในนี่โอ้ตัวนี้มันบังกกไม้ใหญ่ว่ะ ตัวนั้นพอเห็น เห็นกกไม้น้อยนะติ้งแต่บ่เห็นกระโต ยกยิ่งเอาไว้ซึ่งมันติ้งกันแล้วอ่ะ
พุ่นนะ
มีหยังดินี่
ฮะ
มีหยังกบๆเก็บๆ
ยิงหมู
หมูรอบก่อนนี่นะ
เอาเลยได้อีกแล้ว
เออได้รอบอันตัวตัวที่หกนี่เด้
รอบโตสุคอยเมื่อนี้บ่
เออ
อะกู
คุณป้าเจ้าน่ะมีมี
สวยแต่เฮานี่เนาะ มารอบใดก็บ่เห็นจักเทื่ออันบาดอนได้หมูนี่มีแต่เมื่อและบาดอนได้หมู
เออ เจ้า จะเมื่อแล้วได้โลด เมื่อเท่าจ้ะ
อะกู
อันนี้ก็เจ้าเมื่อก็ได้เล่าก็ได้เล่น
เออ
ยิ่ง
มื่นก็เมื่อแล้ว
ยิ่งนะกะ
อืม
ไปเถอะ นอนก็ลอยอยู่แล้วคือว่ามันบ่ไปดอกว่ะ
เออได้หมู
กัด ถอดเกือบถอดยางปะอยู่นอกได้กระเป๋ายางกระเป๋าอยู่นอกออกมากระเป๋ากลับมาเถอะบ่เห็นละหมูนะ
เอา
หมูไป
<laughs> โอ้ไปทางไหนวะเบิ่ง
เออ
ไม่ได้กินฟักไงบ่
เบิ่งเถอะ เออ น้ำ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 มาเถอะข้านตะลูดตะลูดไปอยู่
กู
ว่าสิบ่ยิ่งแหละ จับ
อืม
ไป
ผมไปจับเอา
ไปมันของเครือเนาะของเครือมันก็อยู่และงายท้องแพลงอยู่
เออ
แต่ว่าสิเขาไปจับเอา
บักใหญ่บ่ติ
ลุกแล่นอีกโอ้ยทำอีกแล้ว
เออ
<laughs> จังหน่อยบ่ได้กินย้อนได้วันนี้
เวลาคนไปกินเนาะ
มื้อนี้ได้ได้ยังแน่แล้วมื้อนี้นะ
โอ้ยยังบ่ได้ยังอยู่คันสิมาจำแจวอยู่ดีบ่
เออนี่เด้เพิ่นมาอุ่นท้องน้ำแจ่วบ่ไก่เอามานี่แหละ
อืมแจวบ่ไก่อาม่าบ่นะ
เอาโก้ยเพิ่นเอามา
แจว แจวมาต้องคอยเดือพอได้แจวกะ
ย่าน ย่านทีมงานบ่ได้กิน
อืม
ไม่ธรรมดา
ไปบ่พบบ่พอเลยบ่
บ่
ทีมงานได้ยิงหมูนะ
มันบ่วาดยิ่งมื้อเช้านี่
อืม บ่ว่ายิงหมู
อืม
ไปนำก็บ่ได้
บ่ได้เขาเขาเมื่อยน้ำเลยพอดีอันนี้มาว่าสิมาหาลัดแรงผัดเห็นห้อยมันขาม ห้อยอันลากแขงไปกัน
เออห้อยยางสามขาแกแข่งไปพร้อม
อืม แม่นก็เลยนํเบิงนํก็เป็นตาท่านเป็นตาท่านอยู่ห่างบ่ท่านมัน ห้อยกับเฮียพร้อมจักเป็นอะไร
แล้วบ่ได้เนาะ
อืม
ฝนก็ตกบาดเนี่ยเอา สิกินหยังเลยเฮานี่เด้เมื่อกี้นี่ก็หาปลามา กูยปลากะ เบิ่งทีมงานเด้จนหกเจ็ดคน
ตั้งสองสองคืนยังบ่คุม
เออ พอตั้งช่องพื้นยังบ่หุมทีมงานนี่ยังตุ้มบ่หมดอยู่ บัดป้าไปดิไอ้แงะหนึ่งสามสี่โต
ได้กบเนี่ย
ฮะ
ได้กบอยู่ทุกอย่างอ่ะ
กูยกบไปอันเดียว
ในป่าตาสา
โว้ย
มานี่ก็ก่อน
ไม่ไม่
มันได้ทุกคนกินข้าวลงกันมาเนี่ย แน่มาเพิ่ม เพิ่มอีกสองนะพากันมากินข้าว นี่อาหารดีมันเนี่ย
แล้ว
บอกไก่ผมเตรียมมา
เขาว่ามูถือเก็บลงมาเนี่ยวะ
หลับก็เหาะมากัน
อืมหลับก็
หลักเบิ่งยัน
อืม อาหารเว้นเนี่ยแหละ
ละพอ
อืม
แต่ว่าเก็บเก็บแฮมคืนนั่นนี่เป็นตาย่านอยู่นะ
เป็นเหรอ ฮะ
โย มันจะมุงไปบ่พังหน้าพังหลังไอ้เสียโย
ยังบ่ได้
จัดไปเด้อ
เป็นไรนะพาน
ฮะ
ไปหาละแรง
อืม พอพอได้แต่พอหมูกันนะ
อืม พอสัตว์ใหญ่โลด
ไม่ได้ยิงมั้ง อืม
มากอะ
ไม่ได้ยิงมั้ง
กันพ่อตัวน้อยจะได้แล้วเนาะ พ่อตัวใหญ่ก่อนโลด
หมูหมูวะ
อืม
หมูอ่อน
พอจะได้พ่อเนาะ
อะไรซื้อ
อืมข้าวติบเดียวพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อกินข้าวแล้วแล้วก็
มันมี
พักผ่อนก็ได้บัดนี้นะ คลิปนี้โอ้บ่มีหยังหลายเลยทุกคนเลย เพราะว่าเฮาลงหลังจากที่ลงป่ามากอะคิดว่าสิมาบ่ฮอดแคมป์ซ้ำคิดว่าสิได้นอนค้างคืนกับตาหนวดแต่ว่า นำไปนำมาเจอบอลออกก็เลยมาฮอด ลงแบบว่าบ่จักกำเลยไปบัดนี้ แต่ก็คันว่าใส่ผู้จักทางก็คือสิเอากูลงไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าแหละคือบ่ได้ใกล้จะดิ แต่คนที่ลงฮะ จนมืดมัวหมดนะ
ได้วางได้
คลิปนี้วิดีโอนี้เราจะได้มอดไว้ซำนี้ขอขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องและก็เอฟ
ทางลัด ลัดไปบ่จอยแล้วมาเอาได้
ซี ที่เป็นห่วงและก็ให้กำลังใจเนาะมื้อนี้ลำลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน
มันก็ต้องได้ข้าม ข้าม